หอมเลยนะคะ นอกจากจะปลูกบนเข่งตะกร้าได้แล้วเนี่ยยังสามารถปลูกในล้อรถยนต์แบบนี้ได้ด้วยนะคะพี่ๆอันนี้ก็คือน้องก้อยปลูกไว้ในล้อรถยนต์นะคะ มาดูใกล้ๆนะคะว่าต้นเขาเนี่ยก็สวยเหมือนกันนะคะ ก็ใหญ่มากแล้วก็สวยนะคะ นี่เลย แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้ลอกกาบใบให้เขาเนาะ ใบเขาก็จะหักทับกันแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่อยากให้ใบหักทับกันเราก็ช่วยลอกกาบใบนะคะ เนี่ยค่ะ ใบที่เขาหักใบที่แก่ๆเนี่ย เราสามารถลอกลอกทิ้งได้เลยนะคะ ใบเหี่ยวๆแบบนี้เนาะ แต่ถ้าใบยังสดอยู่นะคะ เราสามารถลอกทานได้เลยนะคะ พี่ๆ เนี่ยแบบเนี้ย เราลอกไปทานได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้เขาก็จะแก่นะคะ แล้วก็จะเหี่ยวไปเนาะ อันนี้นะคะ การปรุงดินนะคะ ก็คือต้องหมักไว้ก่อนนะคะ พี่ๆนะคะ การปรุงดินก็คือหมักให้ดิน ให้ดินเข้าที่ก่อนเนาะ อย่างน้อยหนึ่งเดือนนะคะ ให้ปุ๋ยเขาได้ทำการย่อยเต็มที่เพื่อไม่ให้ดินของเราเนี่ยร้อนนะคะ และเราสามารถปลูกหอมได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่มีล้อรถยนต์เก่าๆอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ ก็เอามาปลูกหอมแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าน้องก็อยากให้หมักดินไว้ก่อนนะคะ หมักดินให้เขาร่วนซุยดีก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาปลูกนะคะ ก็จะได้หอมงามๆแบบนี้เลยนะคะ
ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องก้อยทุกคลิปเลยนะคะ